สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมหลังในช่อง Rungch ซี เอช ช่องที่จะมอบความบันเทิงความสนุกให้กับเพื่อนๆ หลากหลายแนวเกมครับผม อ่าหลังจากที่เราขับมาทั่วแล้วครับผมทั้งรถถังเครื่องบิน วันนี้เราจะมาขับเรือกันบ้างครับผม เปลี่ยนแนวนิดหน่อยเป็นภาพที่แบบว่าสีสันสดใสสวยงาม กับเกม Pirate Code ครับผมอ่าสวัสดีเพื่อนๆที่เป็นชาวไทย ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศด้วยครับผม สบายดีเด้อชาวสปลาวครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วง Rungch ทดลองเกมครับผมเป็น อี พี สอง แล้ว วันนี้เราก็จะมาทดลองเล่นเกมที่มีสีสันสดใสอย่างเช่นเกม Pirate Code ครับผมเป็นการขับเรือเนาะ ขับเรือเอ่อแล้วก็เป็นการสู้กันแบบ ห้า วี ห้า นะ รู้สึกว่าจะเป็น ห้า วี ห้า นะครับผมถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ ผมก็ได้ทดลองเล่นมาแล้วก็คือว่าโอ้โหเล่นแล้วสนุกนะเพลินๆความจุไม่สูงครับผม เพื่อนๆสามารถโหลดมาเล่นได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเข้ามาดูระบบภายในเกมก่อน ในเกมเนี่ยก็จะเหมือนเกมทั่วๆไปเหมือนกันครับผม ก็คือมีการ ปลดล็อกเรือต่างๆครับผมอ่าปลดล็อกเรือต่างๆ แล้วก็มีการอัปเกรดเรือได้นี่ครับผมด้านซ้ายเก็บชิ้นส่วนแล้วก็อัปเกรดเรือเนาะ ประมาณนี้เลยครับผม เก็บชิ้นส่วนแล้วก็อัปเกรดเรือต่างๆ เล่นง่ายครับผม เป็นเมนูภาษาไทย นี่มีเรือมากมายครับผม นี่ครับเรือเยอะแยะเลย ตอนนี้ผมก็ลองเล่นมาถึงปลดล็อกถึงสองลำแล้ว แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การเก็บเงินเก็บทองเนี่ยง่ายครับผม แล้วก็มีคนไทยเล่นเยอะมากๆนะ มีแชทด้วยนี่ครับ นี่มีคนไทยเล่นเยอะนะ แล้วก็สามารถเข้าร่วมกองเรือได้ครับผม นี่เลยนี่ครับผมคนไทยเล่นเยอะเหมือนกันนะ แคนคนไทยก็มีครับผม เกมนี้ก็เปิดตัวได้ประมาณสองปีแล้วครับผม ก็ถือว่าน่าสนใจเกมหนึ่งนี่ครับผมภาพสวยงามเนาะอันนี้ก็เป็นฉากหน้าแรก แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในโหมดการต่อสู้ให้ดูครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ นี่ครับผม อันนี้ที่ผมปลดล็อกแล้วก็มีการเข้าสนามอันดับสูง แล้วก็มหาสมุทรนิรันดรนะผมก็โหมดต่างๆ ก็มีให้เล่นมากมายเนาะ นี่ครับ เข้าไปชิงรางวัลกันอะไรกันเนาะ แหมช่วงนี้ถ้ามีเสียงเด็กๆรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าเป็นวันหยุดครับผม วันหยุดก็เด็กๆเยอะเนาะ แต่ส่วนของรางวัลการเติมเงินเนี่ยไปดูการเติมเงินกันบ้างเนาะ นี่ครับร้านค้า ไม่ได้แพงครับผมหกสิบบาทอะไรประมาณนี้แล้วก็มีวิดีโอฟรีแล้วก็การใช้ทองในเกมซื้อก็มีครับผมชิ้นส่วนต่างๆเนาะก็ถือว่าสะดวกกันเลยทีเดียวครับผมเล่นเพลินๆภาพสดใสน่ารักแล้วก็ พอมีเรือได้เรือแล้วก็จะมีการเอ่อ เลือกครับผมกัปตันเรือเนาะที่มีความสามารถต่างๆเนี่ยครับผมนี่เป็นพ่อมดเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ครับผมน่ารักมากๆเลย ก็ประมาณนี้ครับผมเอาใจสายแบบฟุ้งฟิ้งกันบ้างเนาะเพราะว่าช่องเราเองก็มี หลากหลายคนหลากหลายช่วงอายุในการเล่นอะไรประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นในเกมกันเลยครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะ กับเกม Pirate Code ครับผมนี่เดี๋ยวผมจะไปคนเดียวครับผมตอนนี้แล้วผมก็จะเลือกเรือครับผมนี่ เข้าไปสู้รบกันเลย นี่ครับ เราไปดูบรรยากาศกันว่าในเกมมันเป็นยังไงนี่ สนุกครับผมเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้กันเลยทีเดียวครับผมเล่นฆ่าเวลาครับผมย้ำเลยว่าความจำไม่สูงนะ เครื่องทั่วๆไปนี่เล่นได้สบายครับผมน้องๆทุกคนเล่นได้ครับผมโอ้หลายลำครับผม เจ็ดลำหรือเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ห้า ไปลำละ ห้าลำมั้งเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แหมขึ้นสัญญาณ Wi-Fi บางเบาครับผม นี่นี่ครับพอจับเป้าเราก็ยิงได้เลยครับผมนี่ เข้าไปยิงในระยะครับ Wi-Fi เราอ่ามาแล้วครับผมเมื่อกี้ Wi-Fi มันห่างหายนิดนึงเนาะ มียิงแบบว่ามีใช้ธนูยิงแบบโอ้โหโดนยิงแล้วผมเราเปิดเกาะได้ครับนี่ครับเรายิงความสามารถพิเศษ และยิงปืนใหญ่ครับผม นี่ยิงธนูแบบรัวๆนี่ครับข้อดีของลำนี้เลยก็คือยิงธนูแบบรัวๆครับผมนี่ยิงตอดตอดตอด ได้จังหวะก็ยิงนี่ครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผม เร่งความเร็วอะไรต่ออะไรก็ได้หมดครับ อู้อู้โดนยิงโดนยิง อือหือ นี่ครับ อึบอึบยิงครับ นี่ skill พ่อมดอุ้ยอุ้ย skill พ่อมดของเราก็จะทำให้คู่ต่อสู้แข็งครับผม เราก็จะมาเข้าอยู่ในวงเนาะเพื่อทำคะแนนนี่แล้วก็หาคู่ต่อสู้ในการยิงนี่คู่ต่อสู้อยู่รอบข้างครับ ยิงครับ นี่ประมาณนี้เลยครับผมเพื่อนๆแม่เป็นอะไรที่ดีนะ ถือว่าสนุกเลยละ อ้าวชนกับเพื่อนไปแล้วครับผม ไปไหนคู่ต่อสู้เราจะไปไหนครับผมนี่ครับยิง เรียบร้อยแล้วก็คิวไปครับ นี่ครับตรงนี้อีกสองลำนี่ครับยิงต่อไปเรื่อยครับ โอ้โดนยิงครับ นี่บึ้ม บึ้มโอ้โหโดนยิงครับผมนี่ครับแหม่ เสียงเสียงแล้วก็ใช้ได้นะ ถือว่าดีเลยทีเดียวโอ้โหไอ้ skill ระเบิดนี่ผมยังไม่แน่ใจนะคู่ต่อสู้ระเบิดยังไง นี่ครับเรากดยิงครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ อื้อหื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 อ อันนี้ตายแล้วเราฟื้นครับผมทำคะแนนตอนนี้ทีมของเราอู้หู ทีมของเราเนี่ยก็ ทำคะแนนครับนี่ครับยิงครับ ถ้าแช่แข็งแล้วเขาจะหยุดนิ่งเห็นไหมครับเนี่ยโอ้ skill พิเศษครับผมอื้อหือเรากำลังจะระเบิดนะ ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราขี่ก่อนครับผมตอนนี้คะแนนเราก็นำแล้วครับขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอนำเสร็จเราก็จะได้รับรางวัลเนาะ ยิงครับ ยิงไปเรื่อย นี่ครับประมาณนี้ครับ ยิงครับ นี่คิวกันรัวๆไปเลยครับผม ได้รับเลือดถ้าคิวแล้วเราได้รับเลือดครับผม นี่ครับยิง นี่บททำให้คู่ต่อสู้แข็งครับแล้วเราก็ยิงรัวๆไปเลย แม่ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมมีการแชทคุยกันได้ตลอดเวลาเนาะแล้วก็ คนไทยเล่นเยอะครับผมเกมนี้มีแคนคนไทยอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นเกมเนาะ อืม เรียบร้อยครับผม เกมนี้แล้วก็ ทีมของเราก็ชนะไปเรียบร้อยครับผมนี่ เราก็ได้รับของรางวัลไป เราได้ เอ็ม วี พี ด้วยครับผมอ่าฆ่าไปสี่ตายศูนย์ครับผม ประมาณนี้ครับผม จุดสนใจของเกมนี้ก็คือนี่ครับภาพสวยด้วย อ่าภาพสวยและการเล่นที่จับคู่รวดเร็วครับผมถึงจะเป็นเกมที่เปิดออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนฆ่าเวลาได้อย่างดีนะ แล้วก็ อย่าลืมครับผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วครับผมผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจเนาะและเป็นเกมที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเกมที่โดนใจบกของทาง Play Store ด้วยครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกสักเกมหนึ่งเนาะของรางวัลนี้ก็ยังไม่ต้องรับก็ได้ไม่เป็นไร นี่ครับ ครับ อ่าให้รอเปิดไปอย่างนี้ครับไปเดี๋ยวเราลองไปสู้กันอีกสักเกมครับอ่าเล่นแบบทีม เล่นแบบทีมนี้ผมยังไม่ได้ลองเนาะเพิ่งปลดล็อกเมื่อกี้นี่เองครับผมเป็นแบบทีมเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูดิครับแบบทีมเป็นยังไงอ๋อ เล่นแบบทีมนี่เราเซตเรือมาได้ครับผม เท่านั้นสามารถเชิญได้มาเฉพาะผู้เล่นที่อยู่ในลำดับศูนย์ถึงเก้าโอ้สามารถเชิญเพื่อนมาอยู่ทีมเราได้ครับผมเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้แน่นอนครับนี่ไง มีเพื่อนมีอะไรถ้าเรามีเพื่อน หรือมีอะไรเราก็เชิญเพื่อนมาเล่นได้แล้วครับผม ได้อย่างสบายเนาะเดี๋ยวเราไปแบบว่าไม่มีเพื่อนดูที่ได้ไหม ค้นหาผู้เล่นอ่า ไปแบบทีมก็คือค้นหาผู้เล่นได้ด้วยครับผมถ้าเรายังไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรมานะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนครับผมรวมถึงเราด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูแบบทีมกันบ้างสิ ว่าจะเหมือนกับเล่นคนเดียวไหม แบบบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ ไปครับ อันนี้เราสุ่มหาเพื่อนมาครับผม โอ้โหมีเรือต่างชาติทั้งนั้นครับผม ไป แม่ สวยจริงๆครับผมเลยติดธงชาติไทยด้วยนะแล้วก็มีคนขับนะครับสวยงาม ไปครับ อือหือยิงกันแล้วครับผม ก็ยังไม่พ้นแนวสงครามเนาะแต่เป็นสงครามน่ารัก อะไรประมาณนี้ครับผมอุ้ยอุ้ยตอร์ปิโดครับเขายิงตอร์ปิโดมา เราเล่นความเร็วครับ นี่ครับ นี่ครับยิงยาวๆยิงยาวๆครับยิงเรื่อยๆ ต่อไปครับ โดนเยอะครับ เลือดเรายุบแล้วครับผม เราต้องรีบฆ่าครับผมรีบคิวแล้วเราจะได้เลือดมาโอ้โหโดนแช่แข็งเหมือนกันครับผมโอ้โหโดนตอดโดนตอดยาวๆแล้ว ไฟไหม้โอ้โห แตกเลยครับผม ตอนนี้ทีมคู่ต่อสู้เหมือนจะนำนะดูตรงธงตรงกลางนะครับผมเขาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวงเนาะ เสียชีวิตซะแล้วครับผม ไปครับ ต้องรีบไปแล้ว แหม่เป็นอะไรที่ดีครับนี่ครับยิงครับ โดน เออเออเราต้องเร่งความเร็วหนีครับ ยิงครับความสามารถพิเศษอือหือนี่ครับ ความสามารถพิเศษเรายิงไปแล้วครับผมจะโดนไหม โดนไปหนึ่งลำครับผมหนึ่งลำครับผมกำลังจะคิวกำลังจะคิวแล้วครับเรียบร้อยเราก็ได้เลือดมาครับผม โอ้โหโดนยิงครับ อือหืออือหือ อือหือนี่ครับพอระยะใกล้ๆเรายิงครับ โดนครับโอ้โหเราโดนแช่แข็ง เราโดนแช่แข็งครับผมโอ้โหตอนนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังไง นี่ครับ ยังไงครับ ยิงยิงยิงครับ โอ้โหโอ้โหแตกอีกแล้วครับผมโอ้โห ทีมเราไปอยู่ไหนหมดครับผมทีมเราไม่เข้าวงกันเลยครับผมอ่ะตอนนี้ทีมเราเข้าวงแล้วครับผม สีฟ้าเข้าวงครับผม แสดงว่าเรือเขาเนี่ยเล่นแบบทีมเรือเนี่ยต้องพร้อมแล้วครับผมอัปเกรดมาแน่ๆเลยครับโอ้โหโดน ประมาณนี้ครับผม นี่ครับยิง โดนครับ นี่ครับผม ยิงไปเรื่อยครับ เรือเรายังเบาอยู่ครับโดนยิงโดนยิง นี่ครับต่อไปเรื่อยครับ ตึ๊บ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 เขาเร่งความเร็วหนีเรา เราไม่สนยิงครับยิงไปเรื่อยครับ ยิงยิงยิงครับไกลแตกแล้วครับผมหนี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  เขาหนีเรานะ เราเร่งความเร็วตามนะครับผม นี่ยิงความสามารถครับ ตูมเราต้องได้เลือดครับผม อือหือ อือหืออือหืออือ นี่ครับ คิวไปหนึ่งครับผม อือหือ ใช้ไม่ได้ครับความร้อนเกินครับธนูเรา ยิงครับอือหือเกือบแตก เราเกือบแตกแล้วครับผม โอ้โหแตกเลยครับผม มันจริงๆครับผมการเล่นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็มีรายชื่อว่าใครคิวเราไปได้ก็มีรายชื่อขึ้นเนาะโอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เหลือคู่ต่อสู้ทำคะแนนแปดสิบสาม แปดสิบสี่แล้วครับผมเราต้องรีบเข้าไปแล้ว อือหือ โดนครับ อันนี้ดีกว่าครับเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เยอะ นี่ครับ โอ้โหโดนยิงครับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดโดน skill โอ้โหเก้าสิบเก้าแล้วครับผมจะทันไหมเนี่ย จะทันไหม จะทันไหมเก้าสิบเก้าครับผมมีเรือของเราอยู่ในนี้ครับ ต่อครับต่อครับเราต้องรีบเข้าวงครับผมเพื่อให้คะแนนตีตื้น นี่ครับยิงครับ นี่ครับผม เพื่อจะกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งครับผม เรายิงครับยิงไปเรื่อย ยิงครับยิงครับอือหืออือหืออือหือเรียบร้อยครับผมโอ้โห ว่าไงครับ โอ้เราจะแตกอีกแล้วครับผมโอ้โห แดงแล้วจอแดงแล้วครับผม โอ้แตกอีกแล้วครับผม แหม ตีตื้นยากจริงๆครับผมตอนนี้ทีมคู่ต่อสู้นี่เหนียวแน่นมากเลยอยู่ในวงกลมเนาะ จะเกมก็ตึงเครียดมากๆครับผมตอนนี้แหมไปครับ แต่ก็ยังอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผม ยังสู้กันไม่ห่างครับ โดนไหม โดนครับ ไปครับ คนหาเสียงก็มาอีกแล้วครับผมกาเบอร์สาม เบอร์สามก็มาครับผม อือหือตอนนี้เพื่อนเราอยู่ในนี้คนเดียวครับผมเราต้องรีบเข้าไปช่วยครับโอ้โดนดักยิงด้านข้างครับผมอือหือ รู้สึกเหลือโอ้โหเรียบร้อยครับผม ในที่สุดเราก็ยื้อไว้ไม่สำเร็จเนาะเกมที่สองเราก็แพ้ไปครับผม แหม เราก็อยู่อันดับสองเนาะฆ่าไปสามครับผมถูกฆ่าสี่โอ้โห เล่นไปเล่นมานี่มันเป็นเกมที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรครับผมโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจครับผมถ้ารู้สึกสนุกเออ ชอบอกชอบใจรู้สึกมันก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอด ขอบคุณมากครับผมสำหรับที่เพื่อนๆที่กดติดตามแล้วเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดเรื่อยๆแล้วก็ เกมที่ผมมานำเสนอเนี่ยผมไม่ได้เล่นตลอดทุกเกมนะครับผมก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไม่ได้เล่นตลอดทุกเกมแต่ก็ยังติดเครื่องอยู่ไว้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ใครที่เล่นก็เข้ามาโหลดกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ